มีการเดิมพันครับการพนันขันต่อองค์จุฬาภรณ์ ภายในสกลนคร โรงเรียนของ ที่ว่าในโครงการ สมเด็จ พระราชดำริเอาทุนเดิมพันมาก่อนเอาทุนเดิมพันมาก่อนครับองค์จุฬาภรณ์ว่า สกลนครมันมีเยอะ ไทยรัฐวิทยามันเป็นของใครไม่รู้กูงงใจกูบริหารเยอะเลยกูรำคาญ อีเจี๊ยบ มึงเอาไทยรัฐวิทยาขึ้นมาเนี่ยทั่วประเทศไทย กูจะพูดสกลนครแล้ว มาวางเดิมพันมาครับ ภายใน1 ปี 1 ปีนะ สกลนคร4 จังหวัดนะ ต้องวิ่งให้หมดครับ บ้าครับแล่นจากจุดเดียวนะครับครับ มันมีกี่โรงวะเอาออกมา เอารายชื่อออกมาก่อน อย่างแรกต้องได้ป้ายโรงเรียน มีการเดิมพันครับงานนี้ เมื่อนี้เดี๋ยวมาเตะปะ เขาจะว่ามาอยู่ปะบ่มาบ่มาอันวะเอาดีๆแล้วองค์จุฬาภรณ์เรามักอยู่นี่การเล่นการพนัน เก็บภาษีเด้ เราได้ยินอยู่ดิผู้พิพากษามาเตะนานาบอกว่ามาไหมไม่ได้มามาใช่ไหม ไม่ได้มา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 โอเคนานาบอกว่าไม่ได้มาโอเค ต้องได้ป้ายโรงเรียน เตรียมบาร์โค้ดขึ้นมาเลยก็ จานเอกพรุ่งนี้ไปเอาบาร์โค้ด ไปเอาบาร์โค้ด อยู่ที่ ตีเป็นบาร์โค้ดออกมาก่อนนะ โรงเรียนของโครงการพระราชดำริภายใน4 จังหวัดนะโอเคแค่นั้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถอยไปครับ หรืออยากจะยุบไปล่ะ